ร่มเกล้ากรุงเทพกรีฑาตรงไป ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับ BaoRin อีกแล้วนะครับ ตรงตลาดคุ้มเกล้านะครับ ตรงนี้ฝั่งขวาถนนเจ้าคุณทหารนะครับ อยู่ในเขตฉลองกรุงนะครับ แขวงฉลองกรุงหรืออะไรนี่แหละ มุ่งหน้าไป ศรีนครินทร์นะครับ วันนี้มาเที่ยวฝั่งตะวันออก ตามคำแนะนำนะครับของท่านผู้ชมนะครับ หรือว่า เพื่อนๆพี่น้องนะครับ มุ่งหน้าไปร่มเกล้านะครับ สถานีคัดออกสินค้า เป็นตู้แกนคอนเทนเนอร์นะครับเต็มเลย กรุงเทพฝั่งตะวันออกนะครับ วันนี้มาไกล จากฝั่งตะวันตกมาฝั่งตะวันออกนะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่ถนนเจ้าคุณทหารนะครับ อยู่ในเขตลาดกระบังนะครับนี่ หรือว่า ยังไม่ถึงนะครับ มีออกซ้ายไปลาดกระบัง ตรงไปก็กรุงเทพกรีฑา มีนบุรีนะครับ โอ้ ทางนี้ก็มีถนนขึ้นมาใหม่เยอะเลยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้มาฝั่งทางนี้นะครับ ลาดกระบังฉลองกรุงนะครับออกซ้าย กรุงเทพกรีฑาก็ตรงไปนะครับ ต้องบอกว่าเป็นถนนที่กว้างนะครับ แล้วก็รถวิ่งไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับนี่กรุงเทพ กรีฑานะครับตรงไป โอ้นี่ไม่ใช่ทางด่วนนะครับนี่ <laughs> นี่ทางปกตินะครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับนี่ ถนนในไทยนะครับ กรุงเทพกรีฑาศรีนครินทร์นะครับตรงไป ถนนเส้นนี้ก็น่าจะเป็นถนน ร่มเกล้านะครับศรีนครินทร์ร่มเกล้านะครับ แถวนี้ไม่ค่อยมีตึกสูงนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะ ยังก็วิ่งในทางด่วนเลยนะครับนี่ ก็จะเป็นคลังสินค้านะครับถ้าส่วนใหญ่ เป็นที่ว่างนะครับ แถวร่มเกล้านะครับแถวนี้ ต้องบอกว่าบรรยากาศดีดีนะครับ เหมือนวิ่งในมอเตอร์เวย์เลยนะครับ ถนนก็ดูสะอาดมากเลยนะครับนี่ คลองแม่จัน ศรีนครินทร์รามคำแหงนะครับตรงไป เขามีทางขนานให้วิ่งด้วยนะครับตรงถนนเส้นนี้นะครับ ศรีนครินทร์ร่มเกล้านะครับตอนนี้กำลังจะ ดูว่ามัน ข้ามมอเตอร์เวย์นะครับนี่ มอเตอร์เวย์สายกาญจนานะครับหมายเลขเก้า นี่โอ้โหข้างล่างคือทางด่วนนะครับข้างบนก็ ไม่ใช่ทางด่วนนะครับก็วิ่งยิ่งกว่าทางด่วนอีกนะครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับก็มาปั่นจักรยานกัน ข้ามมอเตอร์เวย์นะครับมุ่งหน้าไปทาง รามคำแหงนะครับศรีนครินทร์ โอ้โหสุดยอดนะครับถนน ฝั่งตะวันออกของกรุงเทพนะครับ มีแต่ที่ว่างทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โหมีหมู่บ้าน อ่าทาวน์โฮมหมู่บ้านจัดสรรนะครับ โอ้แถวนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ถนนร่มเกล้าศรีนครินทร์นะครับ ฝั่งขาเข้านะครับมุ่งหน้าไปทางศรีนครินทร์รามคำแหง ดูนะครับ นี่คือทางที่ไม่ด่วนนะครับทางปกตินะครับ ถนนในไทยนะครับนี่ก็ดูกันนะครับวันนี้พามารีวิวมาเที่ยวนะครับ พาทุกคนนั่งรถเที่ยวกัน แถวร่มเกล้านะครับศรีนครินทร์ ฉลองกรุงลาดกระบัง ก็อยู่ฝั่งทางตะวันออกของกรุงเทพนะครับ โอกาสหน้าก็คงจะได้มา ขับรถเที่ยวอีกนะครับแถวนี้ ข้างหน้าจะเป็นแยกกรุงเทพกรีฑานะครับเป็นถนนกรุงเทพกรีฑานะครับ ผมจะไปทางศรีนครินทร์นะครับก็จะลอดอุโมงค์ไป ทางลอดกรุงเทพกรีฑานะครับตรงนี้ เป็นอุโมงค์โค้งนะครับ ถนน ศรีนครินทร์ร่มเกล้านะครับ เป็นถนนที่วิ่งมาตั้งแต่นู้นนะครับจาก เขตสะพานสูงนะครับมาเขต อะไรนะผมก็จำไม่ได้นะครับ รามคำแหงบางกะปินะครับตรงไป โอ้ เป็นถนนศรีนครินทร์นะครับตะกี้ ผมจะไปทางรามคำแหงนะครับ นี่นะ เข้าถนนหัวหมากนะครับตอนนี้ หัวหมากก็ไปออกรามคำแหงนะครับ เมื่อกี้ก็ข้ามแยก ตรง ตัดกับถนนศรีนครินทร์นะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆ จะไปออกถนนรามคำแหงนะครับ ก็วิ่งกันยาวๆมาเลยนะครับมานั่งรถเที่ยวกันนะครับกรุงเทพฝั่งตะวันออกวันนี้ จ้า ถนนหัวหมากนะครับ ไหว อู้ ถนนแถวนี้ มาจากศรีนครินทร์ร่มเกล้านะครับ มาตรงนี้ก็มาถนนหัวหมากแล้วก็ซอย รามคำแหงยี่สิบสี่นะครับตรงนี้ แล้วก็จะไปออกถนนรามคำแหงนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวพอสมควรนะครับ พานั่งรถเที่ยวกัน กับบรรยากาศกรุงเทพนะครับฝั่งตะวันออกวันนี้ ผมเริ่มมาจากคลิปนี้ผมเริ่มจากถนนเจ้าคุณทหารนะครับ มาผ่าน แยกกรุงเทพกรีฑา ถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้านะครับ ตอนแล้วก็มาที่หัวหมาก ตอนนี้ก็ อยู่ในซอยรามคำแหงยี่สิบสี่นะครับ นี่ครับโอ้โห แถวรามคำแหงนะครับ แยกสิบสอง ยี่สิบสี่แยกสิบสอง สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ นี่ ข้างหน้าก็จะเป็นแยกนะครับ เลี้ยวขวาก็ไปรามคำแหง เลี้ยวซ้ายก็พัฒนาการ พระรามเก้านะครับ ผมจะไปรามคำแหงแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ